สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับ เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วถูกแล้ว ปรับ handling นะครับ เราก็จะมีการปรับอย่างนี้นะครับ ก็กดไปที่แอปสีเขียวเลยนะครับ กดไปที่ Android Data นะครับ แล้วกดไปที่ com dot rockstar นะครับผม กดไปที่ไฟล์ กดไปที่ Data กดไปที่ Handling เอาอ๋อขอใส่ขอใส่อย่าลืมโหลดแอปไอ้นั่นด้วยนะครับ ไอแอป Quick Edit เนี่ย เออ มากดดาวน์โหลดไปเลยนะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็รอแอปติดตั้งเสร็จนะ พอรอแอปติดตั้งเสร็จ เราก็แบบ เกาที่นอนนะ รอแอปมันติดตั้ง โอเคนะครับ แอปก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่แอปสีเขียวเหมือนเดิมนะก็ เมื่อกี้ไม่ได้ปัดหน้าทิ้งนะก็เข้าไปใน handling นะครับ Open นะครับ เด้งมันแอปก็จะให้เราเลือกว่าจะใช้แอปไหนให้เราใช้แอป Quick Edit นะครับ แต่ของผมมันเข้ามาให้เลยนะครับ พออนุญาตเสร็จก็มาปรับคันที่เราต้องการเลยนะครับ ผมจะปรับคันนี้นะครับ คันนี้ไออันแรกเลยครับก็คือไอ้นี่ครับ น้ำหนักรถนะครับโหกดผิดไอ้เหี้ย กดผิด โอเคนะครับ พอมาแล้วนะครับ ก็กด เรียกรถที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้กดผิดนะ ก็เลยแอปเด้งครับไม่ใช่แอปเด้ง หายแล้วครับ อ่าอันแรกน้ำหนักรถนะครับ ก็ปรับเป็นเก้าร้อยนะครับ อันนี้ก็อันนี้รถจะไอ้นั่นขึ้น ตูดมันจะไม่กระดกนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับเก้าร้อยเหมือนกับน้ำหนักมันก็จะกระดกนะครับ กระดกโคตรๆเลย นี่คือแบบไอ้นั่นนะครับเหมือนแบบแรงต้านมันเนี่ย ปรับเป็นศูนย์นะครับ ก็จะไม่ต้านเลยนะ อันนี้ครับก็คือรถคว่ำนะครับ ก็กด ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็จะไม่คว่ำนะครับ นี่คือวงเลี้ยวรถนะครับ เอ้ยไม่ใช่วงเลี้ยวรถ เลี้ยวรถเร็วนะครับ อันนี้คือขับแรงแต่ยังเลี้ยวเร็วนะครับ ก็ปรับแบบนี้เลยนะ สองอันนี้สองอันนี้ อันนี้คือความเร็วรถนะครับ ก็กดปรับเป็นสามร้อยนะครับ ที่จริงปรับมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะแรงไง อันนี้ปรับเป็นแบบ ห้าสิบห้านะครับ ใครที่ไม่อยากให้แรงเกินก็ ห้าสิบธรรมดานะครับ แต่ก็แรงแล้วนะ สามสิบกำลังดีนะ อันนี้คือเบรกนะครับ ก็ปรับเป็นสี่สิบนะครับ นี่คือ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้คือลดความยากนะครับ ก็ยิ่งปรับเยอะยิ่งความยาก แต่ถ้าปรับเยอะเกินนะครับ รถจะจมดินนะครับ หลักร้อยคือกำลังดีนะครับ ไม่ใช่กำลังดีอะดีเลยอะ นี่คือรถโหลดเตี้ยนะครับ ไม่ต้องปรับนะครับ นี่คือรถพังนะครับ ก็ปรับเป็นศูนย์นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเซฟเลยนะ ไอสัตว์กดโฆษณาไอ้เหี้ย โอเคครับ ก็กดเซฟเสร็จแล้วก็เข้าเกมนะครับเดี๋ยวผมจะทดลอง handling ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมปรับหรือเปล่าก็รอเข้าเกมนะครับ พอเราเข้าเกมแล้วนะครับ ก็ให้เราเสกรถที่เราปรับเลยนะครับเกมมันแหลกนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ใช่แหลกนี่แหลกอยู่ ก็ผมอัดหน้าจอนะครับ นี่ นี่คือรถที่เราปรับนะครับ อ่ะ มาขี่ดู มันจะแรงแบบ โอ้โห นี่ถือว่าแรงนะ นี่เห็นไหม แรงแบบทุกคน เพลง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  ลืมเลยว่าเกมมีเพลงนะครับ เหมาะกับการเหินนะครับ รถแรงแบบนี้นะ โอ๊ย พังพังพัง ฟิวเราก็สามารถคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไปปรับลดความยากแล้ว พอปรับลดความยากแล้วจะคุมง่ายขึ้นเลย และเวลารถคว่ำเราก็สามารถพลิกกลับมาได้นะครับ นี่บิดแรงๆเลย นี่มันจะโคตรแรงนะครับ มันไม่แรงมากเพราะผมปรับนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่นิดเดียว ปรับความเร็วไว้สามร้อยปรับเก้าเก้าเก้าเลยผมดู และเบรกก็ดีด้วยนะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก่อน เบรก นี่เออก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ไม่ใช่กำลังใจ เพื่อให้ผมได้มีแบบแรงกระตุ้นในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยทุกคน